สวัสดีครับ พบกันกับช่องพาบวกที่เราจะพาท่านบวกกันไปในทุกวัน วันนี้ก็มี ห้า คู่ที่น่าสนใจ ที่ผมนำมาฝากทุกท่านอย่างเช่นเคย ก่อนที่จะไปรับฟัง ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันด้วยนะครับ มาเริ่มกันกับคู่แรกของเรากับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโคเปนเฮเกนพบกับเลเวอร์คูเซนแข่งขันกันเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ครับ สถิติการพบกัน เอช ทู เอช ย้อนหลัง สาม นัด เลเวอร์คูเซนชนะ สาม นัดรวด และโคเปนเฮเกนยังไม่เคยเอาชนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของโคเปนเฮเกนแพ้บรอนบี้ สองต่อ หนึ่ง เดนมาร์กซูเปอร์ลีกาชนะแรนเดอร์ส ห้าต่อ หนึ่ง เดนมาร์กซูเปอร์ลีกาชนะบาเซิล สองต่อ ศูนย์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เสมอโอนเดนเซ่ หนึ่งต่อ หนึ่ง เดนมาร์กซูเปอร์ลีกาเสมอบาเซิล หนึ่งต่อ หนึ่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของเลเวอร์คูเซนชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต สามต่อ หนึ่ง บุนเดสลีกาชนะโคโลน สองต่อ หนึ่ง กระชับมิตร เสมอแวนเดอร์เบรเมน สามต่อ สาม บุนเดสลีกาแพ้ฮอฟเฟนไฮม์ สองต่อ หนึ่ง บุนเดสลีกาชนะซอนเน่ฮอฟ สี่ต่อ ศูนย์ ดี เอฟ บี โพคาว เปิดราคาต่อรองเลเวอร์คูเซนต่อครึ่งควบลูก โคเปนเฮเกนใช้ระบบ สี่ สาม สาม แม้เกมในบ้านเหนียว แต่เจอทีมที่เครื่องร้อนจัดอย่างห้างขายยา น่าจะต้านยาก คีย์แมน คอเนลิอุส ฟาว คลาสซัน จุดอ่อน แนวรับช้า เจอทีมรุกเร็วมีปัญหา จุดแข็ง เกมในบ้านเหนียวแน่น ครองบอลไถจังหวะต่อเนื่อง ส่วนเลเวอร์คูเซนใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ฟอร์มกำลังร้อนแรง เกมรุกดุดัน ยิงกระจายแทบทุกนัด โดยเฉพาะฟลอเรียนเวิร์สที่คุมเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยม คีย์แมน ฟลอเรียนเวิร์ส บอนนิเฟส กรานิตชากา จุดอ่อน เวลา pressing โดนโต้กลับเร็ว ยังมีรอยรั่วเล็กน้อย จุดแข็ง เกมรุกหลากหลาย ยิงได้จากหลายตำแหน่ง สำหรับคู่นี้ผมให้ไปเลเวอร์คูเซนยิงกระจายครับ และมาต่อกันกับคู่ที่ สอง กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคลับบรูซพบกับโมนาโก แข่งขันกันเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ครับ สถิติการพบกัน เอช ทู เอช ย้อนหลัง สอง นัด คลับบรูซชนะ หนึ่ง นัด ทั้งคู่เสมอ หนึ่ง นัดครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของคลับบรูซแพ้ อาร์ เอ แอล ลาลูเวีย ศูนย์ต่อ หนึ่ง เบลเยียมดิวิชั่น หนึ่ง เสมอ เค เอ อาร์ เกนต์ หนึ่งต่อ หนึ่ง เบลเยียมดิวิชั่น หนึ่ง ชนะ Glasgow Rangers หกต่อ ศูนย์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ชนะ Glasgow Rangers สามต่อ หนึ่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ชนะซูเต้วาเรเกม หนึ่งต่อ ศูนย์ เบลเยียมดิวิชั่น หนึ่ง ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของโมนาโก ชนะโอแซ สองต่อ หนึ่ง ลีกเอิงฝรั่งเศส ชนะสตราสบูร์ก สามต่อ สอง ลีกเอิงฝรั่งเศส แพ้ลีล ศูนย์ต่อ หนึ่ง ลีกเอิงฝรั่งเศส ชนะเลออาฟ สามต่อ หนึ่ง ลีกเอิงฝรั่งเศส แพ้อินเตอร์มิลาน หนึ่งต่อ สอง กระชับมิตรสโมสร เปิดราคาต่อรอง โมนาโกต่อปอ คลับบรูซใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง คีแมน แฟแรนยูสเกล่า ฮันส์ไวนาเกน อันเดรียส สคอฟโอเซน เล่นในบ้านได้เปรียบ แถมเพิ่งถล่มเรนเจอร์สมา จุดอ่อน เกมลีกฟอร์มแกว่ง เสียประตูง่ายเวลาเจอ pressing หนัก จุดแข็ง เกมในบ้านเหนียวแน่น เกมรุกคมเมื่อเจอบอลยุโรป ส่วนโมนาโกใช้ระบบ สี่ สี่ สอง คีแมน วิสามเบนเยแด โฟลาริน บาโลกัน ยูซุฟ โฟฟานา เกมรุกอันตราย แต่เกมรับยังไม่นิ่ง จุดอ่อน แนวรับยังหลุดง่าย โดนเจาะจากบอลโด่งและลูกสวนกลับ จุดแข็ง เกมรุกหลากหลาย ตัวริมเส้นสปีดจัดจบสกอร์ไวสำหรับคู่นี้ผมให้ไป ต่ำ มีโอกาสยิงกันไม่เยอะครับ และมาต่อกันกับคู่ที่ สาม กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแมนซิตี้พบกับนาโปลี แข่งขันกันเวลาตีสองครับ สถิติการพบกัน เอช ทู เอช ย้อนหลัง สี่ นัด แมนซิตี้ชนะ สอง นัด นาโปลีชนะ หนึ่ง นัด และทั้งคู่เสมอกัน หนึ่ง นัดครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของแมนซิตี้ชนะแมนยูไนเต็ด สามต่อ ศูนย์ พรีเมียร์ลีก แพ้ไบรตัน หนึ่งต่อ สอง พรีเมียร์ลีก แพ้สเปอร์ส ศูนย์ต่อ สอง พรีเมียร์ลีก ชนะวูฟแฮมตัน สี่ต่อ ศูนย์ พรีเมียร์ลีก ชนะปาเลโม สามต่อ ศูนย์ กระชับมิตร ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของนาโปลี ชนะฟิออเรนติน่า สามต่อ หนึ่ง เซเรียอา ชนะกันยารี หนึ่งต่อ ศูนย์ เซเรียอา ชนะซัสโล สองต่อ ศูนย์ เซเรียอา ชนะโอลิมเปียกอส สองต่อ หนึ่ง กระชับมิตร ชนะซอเรนโต สี่ต่อ ศูนย์ กระชับมิตร เปิดราคาต่อรองแมนซิตี้ต่อ หนึ่ง ลูก นาโปลีใช้ระบบ สี่ สาม สาม กำลังมั่นใจ เก็บชัยชนะต่อเนื่องทั้งเกมลีกและเกมอุ่นเครื่อง คีแมน วิกเตอร์ โอซิมเฮน ควิชา ควารัสเคเลีย อังเรฟรอง ซัมโบ อองกิซา จุดอ่อน เกมรับยังไม่นิ่ง โดนกดดันแล้วมักเสียประตูง่าย จุดแข็ง เกมรุกมีความเร็ว จังหวะสวนกลับอันตราย ส่วนแมนซิตี้ใช้ระบบ สี่ สาม สาม แม้จะเล่นในบ้านและมีคุณภาพทีมเหนือกว่า แต่ช่วงหลังหลุดฟอร์มแพ้บ่อย เกมรับเสียประตูง่าย คีแมน เออร์ลิง ฮาแลนด์ ฟิลโฟเดน เควิน เดอบรอยน์ จุดอ่อน เกมรับยังมีหลุดง่าย โดยเฉพาะเวลาเจอทีมสวนกลับเร็ว จุดแข็ง ครองบอลเหนือกว่า เกมรุกหลากหลาย ฮาแลนด์จบสกอร์เฉียบ สำหรับคู่นี้ผมให้ไปรองนาโปลี โอกาสแมนซิตี้ยิงไม่ชนะขาดครับ และมาต่อกันกับคู่ที่ สี่ กับศึกยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีก นิวคาสเซิลพบกับบาร์เซโลนา แข่งขันกันเวลาตีสองครับ สถิติการพบกัน เอช ทู เอช ย้อนหลัง สาม นัด บาร์เซโลนาชนะ สาม นัดรวด นิวคาสเซิลยังไม่เคยเอาชนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของนิวคาสเซิล ชนะวูฟแฮมตัน หนึ่งต่อศูนย์ พรีเมียร์ลีก เสมอลีดส์ยูไนเต็ด ศูนย์ต่อศูนย์ พรีเมียร์ลีก แพ้ลิเวอร์พูล สองต่อสาม พรีเมียร์ลีก เสมอแอสตันวิลล่า ศูนย์ต่อศูนย์ พรีเมียร์ลีก แพ้แอตมาดริด ศูนย์ต่อสอง กระชับมิตร ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของบาร์เซโลนา ชนะบาเลนเซีย หกต่อศูนย์ ลาลีกา เสมอราโยบายกาโน หนึ่งต่อหนึ่ง ลาลีกา ชนะเลบันเต้ สามต่อสอง ลาลีกา ชนะมายอร์กา สามต่อศูนย์ ลาลีกา ชนะโคโม ห้าต่อศูนย์ กระชับมิตร เปิดราคาต่อรองบาร์เซโลนาต่อครึ่งควบลูก นิวคาสเซิลใช้ระบบ สี่ สาม สาม เล่นในบ้านอาจได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ แต่เกมรุกยังไม่คมพอ คีแมน อเล็กซานเดอร์ อิซัก บรูโน่ กิมาไรส์ กอร์ดอน จุดอ่อน เกมรุกไม่คม ขาดตัวจบสกอร์ที่สม่ำเสมอ จุดแข็ง เกมรับเหนียวแน่นในบ้าน ลูกกลางอากาศดี ส่วนบาร์เซโลนาใช้ระบบ สี่ สาม สาม ฟอร์มโหดในลีกยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ มีตัวจบสกอร์อย่างเลวานดอฟสกี้ และตัวริมเส้นสปีดจัด คีแมน โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ เปดรี กาวี จุดอ่อน เกมรับยังพลาดง่ายเวลาเจอ pressing จุดแข็ง เกมรุกหลากหลาย จังหวะสวนกลับไวสำหรับคู่นี้ผมให้ไปบาร์เซโลนาฟอร์มโหดยิงได้เยอะครับ และมาถึงกับคู่ วี ไอ พี ของเรากับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพบกับกาลาตาซาราย แข่งขันกันเวลาตีสองครับ สถิติการพบกันทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อน เป็นครั้งแรกที่พบกันครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต แพ้เลเวอร์คูเซนหนึ่งต่อสาม บุนเดสลีกา ชนะฮอฟเฟนไฮม์ สามต่อหนึ่ง บุนเดสลีกา แพ้แวร์เดอร์เบรเมน หนึ่งต่อสี่ บุนเดสลีกา ชนะ เอฟ วี เองเกอร์ส ศูนย์เจ็ด ห้าต่อศูนย์ ดี เอฟ บี โพคาว แพ้ฟูแล่ม ศูนย์ต่อหนึ่ง กระชับมิตร ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของกาลาตาสราย ชนะอียุมสปอร์ สองต่อศูนย์ ซุปเปอร์ลีกตุรกี ชนะริเซสปอร์ สามต่อหนึ่ง ซุปเปอร์ลีกตุรกี ชนะเคเซริสปอร์ สี่ต่อศูนย์ ซุปเปอร์ลีกตุรกี ชนะคารากุมรัก สามต่อศูนย์ ซุปเปอร์ลีกตุรกี ชนะกาซิสเฮเฮีย กาซีอันเตป สามต่อศูนย์ ซุปเปอร์ลีกตุรกี เปิดราคาต่อรองไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตต่อครึ่งลูก กาลาตาสราย ใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อยู่ในฟอร์มที่มั่นใจมาก ชนะติดกันทุกรายการ และยิงเกิน สอง ประตูต่อเกมบ่อย มีดริสเมอร์เทนส์ วิลฟรีซาฮา และมาโรอิคาดีเป็นแกนหลักในแนวรุก จุดอ่อนแนวรับยังเสียประตูง่าย เวลาเจอทีมที่ pressing เร็ว จุดแข็ง ร้อนแรง ชนะรวดหลายเกม เกมรุกหลากหลาย อิคาดีจบสกอร์คม ส่วนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตใช้ระบบ สาม สี่ สี่ สอง หนึ่ง เกมรับมีรอยรั่วและเสียประตูเกือบทุกนัด ใช้แพทริก ปัฟเฟเฟอร์คุมเกมรับ คีย์แมนคือมาริโอเกิร์เซ่และอันสกาคนาฟทำเกมรุก จุดอ่อน เกมรับเปราะ เจอคู่แข่งบุกกดดันแล้วพลาดง่าย จุดแข็งเกมรุกสร้างโอกาสได้เยอะ คิดว่าคู่นี้จบที่สกอร์เท่าไหร่ ลองพิมพ์มาทายกันได้นะครับ ท่านใดสนใจทีเด็ดขอรับได้ในกลุ่มเลยนะครับ แอดไลน์เพื่อเข้ากลุ่มมาพูดคุยเรื่องบอลเชียร์บอลกันได้ครับ มาสรุปแนวทางของวันนี้กันครับ คู่แรกผมให้ไปเลเวอร์คูเซนยิงกระจายครับ คู่ที่ สอง ผมให้ไปต่ำมีโอกาสยิงกันไม่เยอะครับ คู่ที่ สาม ผมให้ไปรองนาโปลี โอกาสแมนซิตี้ยิงไม่ชนะขาดครับ คู่ที่ สี่ ผมให้ไปบาร์เซโลนาฟอร์มโหดยิงได้เยอะครับ คู่ที่ ห้า เป็นคู่ วี ไอ พี สำหรับท่านใดสนใจที่เด็ดคู่นี้และกิจกรรมแจกรางวัล แอดไลน์เพื่อเข้ากลุ่มได้เลย มาพูดคุยเรื่องบอลเชียร์บอลกันได้ครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับสำหรับคืนนี้เชียร์ทีมไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ จบกันไปกับการวิเคราะห์เจาะลึกเกมวันนี้ หวังว่าแนวทางของเราจะช่วยให้คุณวางแผนได้แม่นยำยิ่งขึ้น ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้กดติดตามไว้เลยครับ เพราะเราจะไม่พลาดทุกคู่เด็ด ทุกมุมมองก่อนเกม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับพาบวกบอลเต็ง วิเคราะห์บอลเข้มทุกวัน